สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับอาร์ตนะครับแล้วก็รายการ Inside the Home กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับหนึ่งโครงการจาก Origin นะฮะนั่นก็คือโครงการ Britania Bangna กม สี่สิบสอง นั่นเองฮะที่นี่ครับเป็นโครงการใหม่นะฮะในสไตล์ Modern British นั่นเองครับดูจากการแต่งตัวของผมก่อนวันนี้ บอกเลยว่าจัดเต็มมากนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศของโครงการนะฮะซึ่งบอกเลยนะคุณผู้ชมครับว่าโครงการนี้เนี่ยเขารวบรวมแบบบ้านไว้ทั้งหมดนะฮะถึง สาม แบบด้วยกันครับนั่นก็คือทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมรวบรวมไว้นะฮะในโครงการนี้ครบจบในที่เดียวเลยนะครับซึ่งความพิเศษและความโดดเด่นนั้นเนี่ยนอกจากจะมีขนาดพื้นที่ของส่วนกลางที่มากกว่า สาม ไร่แล้วนะครับยังมีความสวยงามอื่นๆอีกมากมาย จะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการต้องบอกเลยว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยครับตัวโครงการจะตั้งอยู่ระหว่างมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีและทางด่วนบุรพาวิถีแถมยังอยู่ติดกับถนนใหญ่เข้าออกเมืองได้ง่ายรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนใกล้แหล่งงานอย่างนิคมเวลโกรโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดและสนามบินสุวรรณภูมิครับและที่อาร์ตยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของคลับเฮาส์ของโครงการนั่นเองนะฮะซึ่งนี่ครับโอ้โหสวยงามมากๆซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจนะฮะมาจากสถาปัตยกรรมนอร์มันครับในยุคกลางของอังกฤษนั่นเองนะครับซึ่งเห็นไหมครับว่าจะมีความสวยหรูหราแล้วก็แฝงไปด้วยความคลาสสิกนะฮะซึ่งส่งตรงมาจากที่อังกฤษยุคกลางนะฮะมาถึงที่ Britania Bangna กม สี่สิบสอง ยังไงอย่างนั้นเลยฮะคุณผู้ชมครับแหมด้านนอกยังสวยขนาดนี้ด้านในจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่านะครับ โอ้โหสวยงามมากอลังการจริงๆนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะฮะเราให้ดูตรงนี้กันหน่อยครับนี่เป็นสระว่ายน้ำครับซึ่งเป็นระบบเกลือนะฮะแล้วก็มีความยาวถึง ยี่สิบห้า เมตรด้วยกันโดยจะมีการแบ่งออกเป็นสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กอย่างชัดเจนเลยนะนอกจากนี้ครับเขายังใส่ใจในเรื่องของความ ไพรเวท ของลูกบ้านที่มาเล่นสระน้ำด้วยนะครับโดยจะมีการปลูกเป็นแนวต้นไม้นะฮะกั้นระหว่างถนนกับสระว่ายน้ำเพื่อที่จะเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกบ้านทุกๆบ้านด้วยนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมใส่ใจทุกรายละเอียดนะฮะชอบมากๆเลยอะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลับเฮาส์ด้านในกันดีกว่านะครับ โอ้โห คุณผู้ชมฮะเห็นไหมครับว่าสวยงามหรูหราเป็นแบบสไตล์ Modern British จริงๆนะฮะเขาตกแต่งด้วยโคมไฟ chandelier สวยงามแบบนี้นะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยโซนต่างๆนะฮะโอ้โหเพียบพร้อมมากคือมีมุมอ่านหนังสือด้วยนะฮะหรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะมาทำงานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งบางครั้งที่เรามีเพื่อนๆมาหาที่บ้านนะครับเราก็สามารถที่จะพาเพื่อนๆนะครับมาต้อนรับนะฮะหรือว่ามาพบปะพูดคุยกันในคลับเฮาส์ของเราตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่บอกเลยนะมุมนี้เนี่ยดูฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามมาก ว้าว ดูดีมากนะ แล้วก็ยังสามารถ take view ด้านนอกได้ด้วย อะไรจะดีงามขนาดนี้นะครับ ชอบมากเลยอะนะครับบรรยากาศสบายๆมากเลยนะฮะซึ่งคุณผู้ชมครับคลับเฮาส์ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีมุมอื่นๆแล้วก็ห้องอื่นๆที่น่าสนใจอีกครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและก่อนที่เราจะไปถึงห้องถัดไปของคลับเฮาส์นะครับด้านนี้ครับเราจะผ่านบริเวณของ playground นะครับซึ่งจะเป็นเหมือนกับสนามเด็กเล่นเล็กๆให้กับน้องๆครับได้มาทำกิจกรรมยามว่างกันก็จะมีทั้งเครื่องเล่นต่างๆนะครับและที่สำคัญเลยฮะนั่นก็คือเขามีการให้ความใส่ใจในเรื่องของการที่จะปูพื้นนะครับเป็นแบบกันกระแทกได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆเผลอหกล้มก็ไม่ต้องกลัวว่าจะบาดเจ็บรุนแรงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของโครงการที่ใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยของลูกบ้านทุกๆคนด้วยนะครับ แม่ น่ารักมากเลยนะครับถัดมาครับเดี๋ยวเราพาไปชมห้องนี้กันครับนี่คือ Social Lounge นะครับจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เรามาถึงที่ห้องของ Social Lounge แล้วนะฮะแอบกระซิบก่อนนะว่าห้องนี้เนี่ยแหมชอบเป็นการส่วนตัวฮะชอบมากๆเพราะว่าผู้ชายอย่างเราใช่ไหมมันต้องมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่พิเศษพิเศษนะครับโดดเด่นด้วยความกว้างแล้วก็ความสูงนะฮะของห้องนี้นะครับที่อย่างที่บอกกันไปว่าเป็นสไตล์ของ Modern British นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ความรู้สึกแบบโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากๆเหมาะสำหรับในการทำกิจกรรมพิเศษพิเศษในช่วงเวลาพิเศษกันด้วยนะครับฟังก์ชันต่างๆก็ครบครันนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้นี่เลยฮะเขามีทั้งบาร์ที่เป็นแบบ island แบบนี้ไว้สำหรับในการเตรียมเครื่องดื่มเตรียมอาหารได้นะครับแล้วก็ยังมีตู้เย็นขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นตู้อบนะฮะซิงค์ล้างจานต่างๆนี่คือมาแบบครบเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบอยากจะมีกิจกรรมพิเศษในวันพิเศษอย่างเช่นฉลองวันเกิดชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้มา hang out กันนะฮะคุณก็สามารถที่จะทำการจองพื้นที่ส่วนนี้ไว้ล่วงหน้าแล้วก็ให้เพื่อนๆของคุณเนี่ยมา take moment ช่วงเวลาแห่งความสุขกันได้ที่ Social Lounge ของเราตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับโหชอบมากใครที่แบบที่เป็นสายปาร์ตี้นะหรือว่าอยากจะมีช่วงเวลาพิเศษ Special Moment นะครับ อันนี้คือตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่อย่างแท้จริงเลยนะฮะ โหสวยงามมากฮะ นี่มีกระจกบานใหญ่นะฮะรับแสงธรรมชาติด้วย ชอบมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าครับยังมีโซนอื่นๆนะครับของ Clubhouse ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับไปเลยดีกว่าฮะ ชะดานี่โอ้โหอันนี้ต้องแบบใสๆเด็กๆนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอาร์ตอยู่ในห้องของ Kid Room นะฮะโดยห้องนี้ครับจะเป็นห้องที่ไว้สำหรับน้องๆหนูๆนะครับอยากจะมาเรียนรู้เสริมพัฒนาการต่างๆครับก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนี่คือครบเลยนะจะเป็นหนังสือนิทานหรือว่าอุปกรณ์สำหรับในการทำศิลปะต่างๆก็มีมากมายดูสิฮะอย่างเช่นตรงนี้ไม่รู้ผมเข้าไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยโอ้โห นี่คุณผู้ชมผมสามารถเข้าไปได้ด้วยนะครับให้น้องๆเนี่ยเข้าไปนั่งหรือจะไปนอนแล้วก็อ่านหนังสือเพลิดเพลินสนุกสนานมากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นด้านนี้ครับนี่เดี๋ยวผมจะแอบขึ้นไปดูนิดนึงครับนี่ครับตึ๊ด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  ชดา โอ้โห นี่คือขนาดผมยังสนุกขนาดนี้ฮะแล้วถ้าเด็กๆน้องๆเนี่ยมาอยู่ในห้องนี้จะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินขนาดไหนฮะโอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่าอันนี้นะเป็นหนึ่งห้องที่ถ้าลูกบ้านนะครับมีครอบครัวแล้วก็มีเด็กเล็กๆนะครับสามารถที่จะมาทำกิจกรรมภายในครอบครัวในห้องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับถัดไปข้างๆครับยังมีห้องน้ำนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับสามารถพาน้องๆนะครับไปล้างมือชำระล้างร่างกายได้ก่อนที่จะเข้าบ้านได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับในคลับเฮาส์ของเรายังมีพื้นที่สำหรับชั้นสองด้วยนะฮะก็จะเป็นห้องฟิตเนสครับแล้วก็โยคะนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามาเลยครับ ว้าวและนี่แหละครับก็คือห้องฟิตเนสนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเหมาะเลยฮะสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายหรือว่ารักสุขภาพแบบผมนะฮะไม่เชื่อใช่ไหมครับว่าแบบผมจะรักสุขภาพด้วยผมก็มีเหมือนกันนะครับบางทีก็ต้อง take time ไปกับการออกกำลังกายใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายรักสุขภาพแล้วก็รักการออกกำลังกายครับที่นี่ก็มีอุปกรณ์นะฮะหรือว่าจะเป็นลู่วิ่งปั่นจักรยานนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการออกกำลังกายเนี่ยครบหมดเลยนะฮะที่สำคัญครับโอ้โหคุณผู้ชมลองคิดดูนะเวลาเราขึ้นมานะครับลู่วิ่งแบบนี้แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยฮะเราสามารถ take view ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยครับจะเป็นด้านนี้ด้านนี้หรือว่าบริเวณด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับที่ทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยใส่ใจกับลูกบ้านทุกคนนะฮะก็คือจะมีทั้งผ้าขนหนูนะครับแล้วก็น้ำดื่มให้บริการกับทุกๆคนที่มาใช้บริการที่ห้องฟิตเนสนี้ด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแล้วก็ห้องถัดไปข้างๆครับจะเป็นห้องสำหรับการเล่นโยคะด้วยนะฮะใครที่เป็นสายโยคะเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการได้ด้วยนะครับ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะครับด้านบนที่ทุกคนเห็นตรงนี้ก็คือกล้องวงจรปิดที่เขาติดตั้งไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยของลูกบ้านครับซึ่งถ้าหากทุกคนสังเกตตั้งแต่ทางเข้าโครงการจะเห็นว่าระบบรักษาความปลอดภัยมีความรัดกุมแน่นหนามากครับทั้งการแยกโซนลูกบ้านและ visitor ไว้อย่างชัดเจน โดยลูกบ้านสามารถเข้าโครงการด้วยระบบ Easy Pass แตะบัตรเข้าโครงการได้เลยส่วน Visitor จะต้องทำการแลกบัตรกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อนทุกครั้งพร้อมด้วยการติดกล้อง ซี ซี ที วี ตามจุดสำคัญเช่นซุ้มประตูทางเข้ารวมทั้งคลับเฮาส์แห่งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากคลับเฮาส์นะครับที่ผมได้พาไปชมเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆของโครงการนี้ครับนั่นก็คือสวนสาธารณะนะครับที่มีขนาดใหญ่มากถึงสองสวนด้วยกันนะครับตกแต่งในสไตล์ของอังกฤษนะครับเป็นแบบ Modern British ครับซึ่งจะมีความสวยงามขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับสำหรับที่นี่นะครับจะเป็น Garden Zone หนึ่งครับจะเป็นสวนสวยๆสไตล์อังกฤษนะครับที่ทุกคนสามารถจะมาเดินเล่นชิลๆจะเป็นช่วงเช้า หรือว่าเป็นช่วงเย็นก็ได้นะครับ แล้วก็จะได้เห็นลานน้ำพุ มีศาลาพักผ่อน ดื่มด่ำบรรยากาศสุดร่มรื่น ท่ามกลางสวนสีเขียวนะครับ ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้เลยครับ และถัดมานะครับนี่คือ Garden Zone สอง ครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งของโครงการครับ โดยจะมีสนามบาสเกตบอลขนาด half court พร้อมกับเครื่องออกกำลังกาย และลานกิจกรรมกลางแจ้ง ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ให้ลูกบ้านทุกคนครับ สามารถมาสูดอากาศบริสุทธิ์ได้แบบเต็มปอดไปเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่อาร์ตพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศรอบๆของโครงการมาแล้วนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูโซนของที่พักอาศัยกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งอย่างที่บอกในช่วงต้นนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเขารวบรวมแบบบ้านทั้งหมดเนี่ยไว้ครบจบในที่เดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดหรือว่าทาวน์โฮมนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับชื่อของประเภทบ้านเนี่ยเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากถนนนะครับหรือว่าจะเป็นตรอกซอยของทางประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังจะเป็นทาวน์โฮมแฮร์รอดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นชื่อของห้างสรรพสินค้าชื่อดังใจกลางกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งจะสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าครับ ตามมามาเลยครับ สำหรับทาวน์โฮมแบบแฮร์รอดนี้นะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร พื้นที่บ้านเริ่มต้นนะครับ สิบแปดจุดหนึ่ง ตารางวา ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยมีความกว้างถึง ห้าจุดหกห้า เมตรครับ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันด้วยกันเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีกล้อง ไอ พี Camera ติดอยู่ที่ลานจอดรถอีกหนึ่งตัว สอดส่องความปลอดภัยบริเวณหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ สำหรับทิศทางหน้าบ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศทางที่แสงแดดจะไม่ปะทะกับหน้าบ้านแบบตรงๆ แถมเขายังมีเฉลียงที่ยื่นออกมาบังแสงแดด กันฝนระยะพอสมควรเลยครับ ประตูทางเข้าของเขาจะเป็นกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ กระจกเขียวตัดแสงทำให้บ้านดูโปร่ง และยังลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ประตูใช้ระบบ digital door lock สามารถเข้าบ้านได้ง่ายๆ ด้วยคีย์การ์ดหรือว่าจะกดรหัสผ่านก็ได้นะครับ และยังมีระบบ Magnetic Sensor ติดอยู่ตามกรอบประตูและหน้าต่างทุกบานของชั้นหนึ่ง มีกล้อง ไอ พี Camera อีกหนึ่งจุดในบ้าน ที่สามารถดูความเคลื่อนไหวของบ้านแบบ Real Time ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ด้วยครับ และเมื่อเข้ามาด้านในครับคุณผู้ชมครับ นี่ดูซะก่อนนะฮะเป็นไงครับ เป็นโซนของ living area นะฮะไว้สำหรับในการต้อนรับแขก หรือว่าเพื่อนๆของเราที่มาเยี่ยมที่บ้านนะฮะนี่ครับสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้ก็ได้ โอ้โหเป็นไงฮะ สบายมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ครับ เราก็สามารถที่จะบิวนะครับเป็นชั้นวางทีวีขนาดใหญ่ หรือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยก็ได้นะครับตามความชอบของลูกบ้านแต่ละท่านได้เลยนะครับ ส่วนตรงกลางครับยังมีพื้นที่เหลือๆนะฮะสำหรับในการวางโต๊ะกลางตกแต่งไปด้วยนี่แจกันดอกไม้นะฮะหรือว่าจะมีหนังสือแบบนี้ก็ได้ครับโอ้โห สะดวกสบายมากนะ แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยยังมีพื้นที่ให้คุณสามารถจะเป็นวางโต๊ะข้างๆ ตรงนี้ก็ยังสามารถทำได้เห็นไหมฮะว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ ถัดมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูนิดหนึ่ง อยู่ติดกันเลยครับก็จะเป็นโซนของการรับประทานอาหารนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยเขามีเป็นการวางโต๊ะทานอาหารนะฮะเพียงพอสำหรับ สี่ ที่นั่งแบบสบายๆครับมีพื้นที่เหลือๆตรงนี้ด้วยครับนี่นะฮะเป็นไงบ้างฮะ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมเออนะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับจะเป็นสำหรับ pantry นะฮะให้คุณได้ทำการเตรียมนะครับจะเป็นการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มต่างๆ หรือจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะใส่แบบพวกเตา induction ได้นะครับจะเป็นซิงค์ล้างจาน มีพื้นที่สำหรับในการวางตู้เย็นขนาดใหญ่แบบนี้ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับบอกโหอยากได้แบบครัวไทย เป็นแบบสายเชฟอะไรแบบนี้นะครับ ได้เลยฮะเราจัดให้ครับ พื้นที่ด้านหลังครับ คุณสามารถที่จะต่อเติมขยายนะครับทำเป็นพื้นที่สำหรับครัวไทย ในการที่จะต้มผัดแกงทอดแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยสามารถทำได้นะครับ มีพื้นที่เหลือเพียงพอยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมครับเพราะว่าที่ชั้นหนึ่งนี้นะฮะพื้นที่กว้างมากนะเขามีห้องอเนกประสงค์ครับอยู่ทางด้านนี้เนี่ยเดี๋ยวอาร์ตพาให้คุณผู้ชมเข้ามาดูนิดนึงนะครับคือจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะ จะเป็นแบบห้องสำหรับผู้สูงอายุมาพักผ่อนมานอนที่นี่ก็ได้นะครับ หรือว่าอย่างเช่นช่วงนี้หลายคนบอกว่าต้องแบบ work from home คุณอาจจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นห้องแบบสำหรับเป็น entertainment ก็ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นดูหนังฟังเพลง แล้วก็เป็นห้องที่คุณอยากจะทำอะไรก็ได้นะตามที่คุณชอบได้เลยนะครับเขาจะมีทั้งแบบที่เป็นช่องแสงแบบนี้นะครับ ให้คุณสามารถที่จะให้ความรู้สึกนะฮะว่ารู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับ แล้วก็พื้นที่ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ครับเป็นไอเดียนะ ถ้าคุณทำเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุ ด้านนี้ก็จะบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้นะครับ หรือว่าด้านนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะฮะยังสามารถติดทีวีได้อีกด้วยโอ้โหครบครันจริงๆ ชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ติดกันเลยนะครับเขาทำมาเป็นห้องน้ำครับที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์เป็นแบบระดับคุณภาพจากคอตโต้นะครับให้มาครบเซตแบบนี้เลยครับ แล้วก็ยังแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ทำห้องอเนกประสงค์นะครับเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุนะครับก็สามารถมาใช้ห้องน้ำนี้ในการอาบน้ำนะครับหรือว่าชำระล้างร่างกายต่างๆ ได้ โดยที่เดินออกมาแค่ใกล้ๆแค่นี้ก็จะลดในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่ายอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ยมีที่นี่เท่านั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมชั้นสองกันต่อนะครับยังมีความน่าสนใจอีกด้วยนะจะเป็นยังไงบ้างตามผมมาเลยครับ และก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นสองนะคุณผู้ชมครับผมอยากให้ดูบันไดของโครงการที่นี่ก่อนนะครับว่าเขาใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยขนาดไหนนะครับแน่นอนครับว่าบันไดของที่นี่นะครับจะเป็นโครงสร้างของคอนกรีตเสริมเหล็กครับแล้วก็หน้าไม้ยางพาราสีสวยมากเลยนะครับรวมถึงครับโอ้โหเขายังมีการเซาะร่องตรงบริเวณจมูกบันไดนะครับเพื่อที่จะลดในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับมาพร้อมกับนี่เลยครับราวจับบันไดที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีความทนทานมากแหม่ เพื่อที่จะให้ความปลอดภัยในการขึ้นลงบันไดนะฮะได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะฮะ และตอนนี้นะครับอาร์ตก็ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะครับ โดยที่ชั้นสองนี้ครับก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแรกกันเลยนะครับ นั่นคือ Master Bedroom นั่นเองครับ อยู่ด้านนี้เลยครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่คือ Master Bedroom นะครับ โดยคุณสามารถที่จะวางเตียงขนาดใหญ่ King Size แบบ หก ฟุตแบบนี้ได้แบบเหลือๆเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านข้างเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ให้สำหรับในการวางจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ขนาดเล็กนะฮะอย่างเช่น ชั้นวางโคมไฟแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็ทำเป็นชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็วางทีวีขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะบิวนะครับให้เป็นเหมือนกับตู้เสื้อผ้านะครับ เก็บของต่างๆได้นะครับแหมไม่น่าเชื่อนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เยอะมากจริงๆนะครับ ที่สำคัญนะครับที่อาร์ตเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันโปร่งมากแล้วก็รู้สึกสบายเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขามีเป็นกระจกขนาดใหญ่ครับเพื่อที่จะให้แสงธรรมชาติ สามารถที่จะส่องเข้ามาถึงภายในห้องของเราด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลนะว่าจะร้อนอย่างที่บอกกันไปนะครับ ว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ได้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะครับ โดยสำหรับห้อง Master Bedroom ครับคุณผู้ชมครับก็จะมีเป็น ยู เอส บี Outlet อยู่ด้านนี้ด้วยนะฮะนี่ฮะโอ้โห แล้วก็ตอบโจทย์นะฮะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะใช้ในการชาร์จพวกแล็ปท็อปนะฮะหรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนต่างๆได้ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับห้อง Master Bedroom เนี่ยก็จะมีเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับ ก็จะมีการแบ่งออกเป็นโซนแห้ง โซนเปียกไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสุขภัณฑ์คุณภาพจากคอตโต้แบบครบเซตเช่นเดียวกันนะครับแม่ชอบมากๆเลยนะครับ จริงๆเนี่ยยังสามารถออกแบบตกแต่งได้ตามที่คุณต้องการได้อีกหลายแบบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ตามมาเลยครับ มาต่อกันนะครับกับห้องนอนที่สองนะครับ นี่โอ้โหน่ารักหวานฉ่ำเลยนะครับ คือโครงการเนี่ยเขามีการตกแต่งนะครับเป็นไอเดียกับลูกบ้านทุกท่านนะครับ อย่างเช่น ห้องนี้ก็จะทำเป็นลักษณะของห้องลูกสาวนั่นเองนะครับเผื่อครอบครัวไหนมีลูกสาวตัวเล็กๆน่ารักน่ารักก็สามารถตกแต่งในสไตล์นี้ก็ได้นะครับ โดยพื้นที่ของห้องนอนที่สองนี้ก็สามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วยังมีพื้นที่เหลือด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับก็บิวเป็นชั้นวางทีวีนะครับ จะติดกระจกก็ได้ หรือด้านนี้ครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ขนาดใหญ่เหมือนกันนะเออแหมจะว่าไปก็จริงๆ ไอเดียนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่ารักมากๆเลยนะครับแหม ชอบมากเลยอ่ะพูดแล้วอยากมีลูกสาวเลยครับคุณผู้ชมอืมนะครับ เดี๋ยวเราไปต่ออีกหนึ่งห้องครับ ส่วนตอนนี้ครับอาร์ตมาอยู่ที่ห้องนอนที่สามแล้วนะฮะโอ้ยห้องนอนนี้นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับทุกคนครับโดยเขามีการตกแต่งนะครับเป็นห้องสำหรับลูกชายบ้างนี่เห็นไหมโอ้โหชุดแบทแมนซูเปอร์ฮีโร่มาเต็มเลยนะครับแน่นอนครับว่าสำหรับห้องนี้นะครับก็จะมีพื้นที่นะฮะในการวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะฮะสำหรับที่จะบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าด้านนี้หรือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ยังมีที่วางทีวีแบบนี้หรือจะเป็นแบบทีวีแบบแขวนก็ได้แล้วก็ชั้นวางต่างๆก็สามารถออกแบบดีไซน์ได้นะฮะหลายแบบครับบอกเลยว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวไหนมีทั้งลูกสาวมีทั้งลูกชายนะฮะรับรองว่าที่นี่เพียงพอแน่นอนนะฮะ แม่ได้ไอเดียเลยอะเจ๋งมากเลยนะห้องมาเวลแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันต่อดีกว่าครับ แล้วถัดมานะครับที่อยู่ติดกับห้องนอนสามนะครับก็คือห้องน้ำครับซึ่งห้องนี้ครับจะเป็นห้องน้ำที่สามารถใช้ร่วมกันนะครับระหว่างห้องนอนสองกับห้องนอนสามได้เลยนะครับโดยจะมาพร้อมกับสุขภัณฑ์จากคอตโต้นะครับแบบครบเซตเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกแบบชัดเจนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโครงการ Britania Bangna กมสี่สิบสองครับที่วันนี้โหมีโอกาสได้พาคุณผู้ชมนะฮะไปชมทั้งบรรยากาศโดยรอบนะครับรวมถึงบ้านตัวอย่างด้วยนะครับต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจมากเลยนะครับเพราะว่าได้เห็นถึงความใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าจะเป็นเรื่องของการนำนวัตกรรมนะครับที่นำเข้ามาใช้เพื่อที่จะตอบโจทย์นะครับกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับแล้วก็ยังมีการจัดระเบียบกับสภาพแวดล้อมต่างๆได้แบบมีมาตรฐานเดียวกันด้วยนะครับผมว่านะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมคุณภาพดีในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปทาวน์โฮมแฮร์รอดของโครงการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับกับราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้นแต่ว่าคุณจะได้ฟังก์ชันที่ครบมากๆนะครับแล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยที่สูงมากนะครับรวมถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมส่วนกลางแล้วก็ทำเลเนี่ยถือว่าเป็นทำเลศักยภาพด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับหรือว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งต่างๆแหล่งงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าครบจบในที่เดียวเลยนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะมาเยี่ยมชมโครงการของ Britania Bangna กมสี่สิบสองนะด้วยตนเองนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ นั่นเองนะครับเอาล่ะสำหรับในครั้งหน้าครับอาจจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมโครงการไหนกันต่อนะครับก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจของ Inside to Home นะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับวันนี้ลาทุกคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ